สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่านะฮะ เป็นเกมนัดที่ 20 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 2021 เริ่มกันที่โอลิมปิกมาร์กเซยครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับบ๊วยอย่างนีมไป 1-2 ครับ โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากทางนิคลาส อิลาสันครับ ยิง 2 เม็ดไปเลยฮะ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากดาริโอ เบเนเดตโตครับ แต่ก็ไม่ทันนะ ก็เป็น นีมที่คว้า 3 แต้มไปได้ ส่วนอีกคู่หนึ่งอองเช่เปิดบ้านแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไป 0-1 ครับ โดยที่วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเลอแวงเคอร์ซาวานั่นเอง ก็เลยทำให้ตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับหลังจากคว้า 3 แต้มก็ขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งที่ 42 คะแนน ส่วนมาร์เซย์ก็อยู่ที่ 6 ของตารางเหมือนเดิมครับมี 32 คะแนนเหมือนเดิมอองเช่ก็เช่นกันอยู่ที่ 7 ครับมี 30 คะแนนในขณะที่นีมก็หนีบ๊วยสำเร็จครับขยับขึ้นมาอยู่ที่ 18 ของตารางหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนน เลยเดี๋ยวไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคิเลนเอ็มบัปเป้กับบูเลเดียที่ยิงไป 12 ประตูส่วนฟลองตะแวงกับโจนาธานแบมบ้าแอสซิสต์มากที่สุดที่คนละ 7 ลูก แล้วก็มาส่งท้ายกันที่โปรแกรมลีกเอิงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 นี้นะฮะก็จะมีแรสเปิดบ้านเจอกับแลนลอริยงพบดีชงน้องเจอกับลองนีดเปิดบ้านเจอกับบอกโดสตาร์บุกเจอแซงเอเตียนลิวพบแหล่งแล้วก็ลียงจะเล่นกับทาง FC เมด